สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนคือเก่าเนาะอันนี้ก็ อยู่เฮือน อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่า รอสาวทองเนาะระวังรอสาวทองอะสาวใบเฟิร์นสิถ่ายคลิป บริเวณเฮือนให้เบิ่งเนาะ วัดกะอยู่ผู้ชวนน้องยูรี่ลงไปดินอยู่ดินอยู่โฮมโพมันเย็นเนาะ อยู่ดีเพิ่นยังดินกับเอื้อยพันธุ์อยู่กับป้าเพิ่นเนาะกับป้าคนสวยเพิ่น ไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าได้หยัง ให้อบอบนะ ให้มาให้มา
ป้า
ตุย ฮะ ให้อบอบนะ อบบ่ ฮะตักบ่ ทุจ้าก่อนเนาะทุจ้าสบายดีกันไหม
เผื่อไปกิน
สบายดี <laughs> งามงาม งามงามลูกหลานงามกันไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้
ตาดิ่งก็เตะอันไปเลยดูเลย
ไว้ไว้ไว้มันตายนะช่วยเอาดีเดี๋ยวมาเห็นนะ
เอาไหม
เชื่องไหมไปเชื่องไหม
เอาไหมลูก
เชื่องไหม
เอาไหม
อะไรลูกหลานอะไร
เอาดีเห็นโป่ยไปแล้ว ไม่ได้กิน
สบายดีงามๆกันว่างก่อนน้ำมือนะ
สบายดีป้านี่ก่อนป้านี่ก่อน
ไอ้ช่วงเสือขาดให้คนมีเสือนุ่งบ่นุ่งเสือขาดนี่ บ่ ว่าเสือขาดน่ะน่ะน่ะเสือขาดน่ะ กระเทนอยู่หุ่งโป่งอยู่น่ะ
มักสนะมักมันสนะ เสือบ่อืดมักสนะ
เอ้ยดำเอ้ยดำมาเขียนมาให้น้องวิวว่าสบายดีกันไหม สบายดีสบิโป้หันเอ้ยพันสบายดีเลยงามเลยล่ะล่ะสบายดีลูกป้ากันละมือน่ะ เออดี <laughs> ดี เฮ็ดได้นี่ เฮ็ดกบบ่เป็นห้องว่าหยังเขียดสิดอก เขียดน้อย ใช่เกิบนะ มันยังนะมันยังปักมือบัดนี้ จนมีอ้วนชวนไปตลาดเลยนะอยู่ไม่ตู้เด้อ เดี๋ยวเห็นมันดู
แล้วมันตายไปเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งนี่เขียดนี่ตัวนี้น้อยนี่ เขียดนี่ตัวนี้
มันไม่
คักแท้ตัวนี้อุ้ยวิวิวิ โมเมนเขียดบางนาวบ่โมเมนเขียดนะเขียดกระตันบ่
ใช่
โมเมน คืออึ่งหน่อย
เออ
อย่าตีมันตัวอย่าตีมัน อึ้งอึ้งตัวกับมือเลยจับตัวเช้านี่จับมันกับ จงจงจงเลย <laughs> นับด้วยนับด้วยหนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
10ได้ไหมมันนี่
เจ็ดไปเก้าได้ค่ะบุซิ
10เลย
สิบ
นี่นี่นี่สี่มือลงสี่มือลงนับ จงจงจง
จงจง
เอฟเอฟ
เอฟ
แมวด้วยแมวห้องได้แมวนะ บิวบิว แมวห้องได้แมวนะ กับเก้เลย
ไม่ใหญ่เลย
มาเลย มาห้องอะไร
ไม่ใหญ่แล้วกูอยากบอก
มาห้องได้มา มาห้องได้มา งองงองงอง งัวเลย งัวห้องอะไรงัวนะ
มู
มาดู อ๋อ เบิ่งไว้สินับเบิ่งนี่จักโตมีจักโตอ่ะ
สี่ ห้าหกเจ็ด
เอ้ยเอ้ย นี่ตัวแบบข้อง
90จะได้ลูก
เราท้องเต็งอยู่อะ เบิ่งไว้สินับนี่เด้อเด้อ หลายได้นี่หลายโตได้นี่ สอง
สอง สาม สี่ ห้า
เออ
หกเจ็ดแปดเก้า
10ได้ไหม
10
เออ10บาทเทีย11เลย
11
สอง
สอง
สาม
สาม
เจ้าเป็นลูกไผ่นี่บ่
เออกับตู้เลย
เออผมหัวใจเกือบตุ เออพันใส่นี่ เออพันไม่เกือบเออพันบริษัทเกือบมาน่ะ
เกือบตู้บ่
ในแมงนะบิ้ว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 นะแมงบิ้ว นี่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  มันคือในแมงแมงมุมบ่
เกือบตู้เลย ใช่ใช่มาสิใช่
แมงมุม
เออ ตู้เลยยายสื่อมันตอนดีกว่านะ คือตะขาบไว้เกิน มาจะมึกเออบ่จะมึกบ่จะมึกเออ นี่เอื้อพันไป
ใช้เกิบมาใส่ในเกิบนะไป
นี่เอื้อพันไป
ใส่ให้มันลอกเลยแข้งตัวนึง
อบอบอบ
อบปิ๊บปิ๊บ
โอ้ยถึงหัวไอ้ปัน <laughs> อบอบห้องเลยอบนะ อบห้องเลยได
อบอบ
อบอบอบ
อึ่งเด้อึ่งเด้อึ่งเด้อึ่งห้องเด้อึ่งนะ อึ่งออก
นะ อืมวัก
กับเก้ห้องได้กับเก้นะ
โอเคโอเค
กับเก้ห้องนี้ได้กับเก้นะ
กระโปงอยู่นะ ห้องกระโปงอยู่นะ กระโปงอยู่ลูกอะ
ใส่เกือบใหญ่แท้
กระโปงกระโปงอยู่ลูก
ข้างข้างใส่วะพระชีวะไว้ฉันดูละข้างนึงอยู่ใส่เห็นนี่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 ข้าง เอาไหมเอาไหม
ขาไม่ใส่ปะ ใส่ปะขาดเลยนะน่ะลงหลังนะ
เดี๋ยวกินหน่อยบิ้ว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 พันเอาให้น้องในพันอ่ะ อันตะกร้านะ เปิดขึ้นเปิดขึ้น
เห็น
เปิดขึ้นย่อคอย่อ
เออ
เด้น่ะ
เอาไหมนะ
น่านอนคลอยเห็นว่าแต่น้อยเห็นว่า ขอจับมันเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ขบมือเลย ขบมือ เอาหัวชนกันนะฮะ ติดน้ำหอนเด้อ
น้ำมันสุดแล้วลูก โอ้ยจับเกียนหน่อยยังได้อยู่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยห่านได้ตรงนี้เลยฮะนะไปได้ไปได้นะมือนะพัน
โอ้โห
หันพูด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 หันให้พูดนะ
ครบแล้วนี่ โอ้ย โอ้
อะไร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 
ก้อย เบอร์ฮะเบอร์ฮะ เบอร์ฮะ เบอร์ฮะ ว้ายไปดูข้อมือฮะไปแล้ว ยานเลยกันยานขึ้นเกะยานขึ้นแข่งกันเลยกัน ไฟมาน่ะไฟมาน่ะพังพังพังเสียงรถคุ้นคุ้น ป้า ผู้ไฟมาสีตามาแล้วบิวไปเบิ้ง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 เล่นเล่น เล่นต้อนรับดู เล่นต้อนรับดู ป้าสีตามาแล้วเฮ้ยสีตามาแล้ว แต่สันเดนรักกันเดียดเด้ เดียดเด้บ่เห็นกันหลายมือบ่นี่คิดฮอดกันบ่
โอ้ย
สีเกิบ
สบายด
สีเกิบไม่ท้องเจ้า
ีโอ้ แพงเลย อ่ะแพงแม่ก่อนแพง
แพงไม่ท้องนะแพงไม่ท้องนี่ลูก
แม่ก่อนโอ้แพง
รักกัน
โอ้ย
ไปเจอกันหลายมือเด้จักมือว่าสองสามมือแล้วจักบ่วิว
ลูกสาว โดย
ถามไม่อ้วนดู เออเพิ่นบอกป้าเพิ่น
โอ้ป้าคนสวยนะลูก
ถามไม่ท้องดูไปยังใช่หรอ เดี๋ยว พี่ถามพี่แต่ว่าถามไปยังไปเลย <laughs> เอาธงไว้แม่แน่ เอาธงไว้แม่แน่ลูก เกือบกับเพื่อนให้บิว ขางนี่ประตูยังไม่ได้เปิดเลย บิว บิวเดี๋ยว บิวดิ คือพันไม่ได้ไปใช้บ่มันนี่
บ่
ยืมน้องเด้อ บิวบ๊ายบาย บายกัน
แกยังไง
เจีย บ๊ายบายกัน ไปเลยเด้อ
แม่ไปเลยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าถามหาเด้ออยู่ป่าเด้อ
ลูกแม่ป้าสิป้าหนูแม่มดสิกัดบ่นี่
เอาไหมลูกหล่ะแม่เอาแม่ป้ากวดก่อน
แม่มดนี่
เออไปดิอ่ะได้สิทาผัวเจ้าค่ะ บ่ชนแม่เลย <laughs> ปานางเตี้ยกันเลยเตี้ย คือกันบ่อยากสิเว้า บ่มีหยังได้มันนี่ ไปตลาดมาซื้อน้ำกินกัน ลมเย็นดีเด้อมันนี่เด้อ ลมมีแห้งเนาะ อีตานี่เรามักเย็นอีตานี่
ตาย
ตาบู
ฝนจะตกที่
แมน อัน เฮ็ดบุญบุญแจกข้าวมานี่ แต่ว่า เราเป็นเย็นได้เย็นแต่บ้านนี่ก็แต่ห่อข้าวต้มผู้เรา ผ้าหลังเนาะ
หลังตะเกา ดี
ทางนั้นเรียบร้อยบ่ได้บ่ทางชมพูจ้ะ
นี่จะ
ในอีกจักมื้อมันมาบิดเดบ่นะเพิ่นเทศนั่นน่ะ อีกมื้อหนึงบ่ มื้อแรกเนี่ยเนาะ บุญนี่เพิ่นหามื้อไรแล้วบ่
ได้ละ
มื้อไร
มาสอง
วันที่22หลังสงกรานต์ตัวนี่ ที่22แม่นแจกข้าว ป้าไอเตอร์ไอตาอาบน้ำแต่เช้าได้พุ่นน่ะ
ยังฮอดสงกรานต์เลย
ดินตอนไหนเอาดินได้เฮิงสารัดนะ
ป้าก็ไปสวนน้ำ
แม่ไปกับเขาอันแม่เอ้ยมีเพิ่น พาตอนนั้นอยู่โทรมาชวนอยู่ ไปบ่หรอวะบ่บ่ไปหรอก โอเคครับครับ
เออแล้ว
คือว่ามีแห้งเนี่ยป้าไม่ใช่ อาใช่ป้า เออ โอเค ตอนนี้ก็มาหากันมาฮอดเทือนป้า จอดอยู่เทือนป้าก่อนจังหน่อย อ๋อน้องน้ำผิงอยู่วะเนาะนี่เนาะ ก็ให้ได้กินมะม่วงแล้วเฮ้ย คนมาอยู่รักกินมะม่วงก่อนเด้อ รถเข็นก็เฮ้ยรักเอารถเข็นแล้วไปขายเฮ้ย มันผิงนอน จะไปตลาด สภาพปะ <laughs> นอนเดี๋ยว นอนนะตุ่มเป็นตุ่มเนาะตุ่มขึ้นหน้าป้าหมักชีดีแล้วเฮ้ยใกล้สิเบิดได้นี่ โอ้เดี๋ยวหมักชีดีแล้วแซ่บแซ่บหวานนุ่มนวล ดอกฮักเนาะเฮ้ยคักแท้นี่ ดอกฮัก เฮ็ดฟ้าขวัญ ใบมะขามอ่อนกระร่นเอ้ยใบมะขามอ่อนกระโป้งเลย รถเข็นน้องงามแท้ กินบ่มะม่วงไม่แท้นี่ ชื่อบ่ เบิ่งน้องน้ำพิงนะ เจาะเบิ่งกัน ใช่ นอนได้
เออเพิ่นให้กินข้าวไม่ได้มื้อ
เบิ่งในตุ่มตุ่มเต็มหน้าเพิ่นเนาะ
โอ้
ไข่ออกตุ่มไข่ขึ้นหน้า
หนึ่งข้าวใส่หล่อบ่วะ
ป้านอนนะไปซ้ำได้
บ่ได้ล่อแม่แคทนี่แหละ
นี่ว่ะ
นอนเลย นอนแต่เช้ากินยาบ่
ใจวะ
ซื้อเด้
ชื่อกู้ชื่อเอา
เบิ่งตู้เย็นให้ตัวตู้เย็นมีหยังกินเนาะนี่
อาหารว่างก็ไปเย็น
ตู้เย็นก็บ่มีหยังเลย
มีอยู่มีขวดน้ำเลย
มีหยังซะครีมทาผิวขาวบ่
คืออาบน้ำบ่
ฉันว่าจะกินเจ้าหญิงนั่งกันมอกแท้
อาบน้ำน้ำขิง
มาอาบมันน้ำในเลย
น้ำขิงไง
ตื่นมากอ่ะ
เอ๊ะลุงยังบ่มาบ่
เนี่ยต้มข้าวให้เพื่อนเลยเพราะอะไรล่อแม่แคทนี่แล้วอยู่ไปอยู่มาหนึ่งข้าวจังได้ อันนี้หนึ่งข้าวก็ได้แล้ว เออสภาพ มึงสภาพแม่ลูกอ่อน
ก็ สภาพสิแต้ม
สภาพแม่ลูกอ่อนได้แหละจะบ่าวยังไม่ได้ไปใช้
ไม่ได้บ่ออกไว้ค่ะ
อ๋อ
ออกช่วยมาดิ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะ8 โมง
ท้องเอาเงินนะจะเอาเสียไว้ลูกบ่เดี๋ยวไม่งามเลย
อัน แมน ก็ได้ว่าสีโพดโพว่ะ เห็นสีเล่นเลยฮะ
มึงสินแต้วแล้วกัน
ใส่สีเกิบดิ
ดิ่นสงกรานต์นี่เลย
ค่าก็ได้สูงได้เนาะเท่าไรซื้อใหม่บ่นะ
คือเธอได้สะทองเลย ได้ใส่สบายเลย
มันนุ่มนะเบิ่งสูง
เนี่ย
อันเกิบตัวดำๆมันนึงแล้วไป
แต่บ่ผ่านเนี่ยนี่
เจ็บบ่
บ่แม่น
มันดำ
บ่มันดับบ่คัด
<laughs> สีจำเลยคักอยู่
เดี๋ยวซื้อเสือมาให้ลูกสาวบ่
ต้นไม้เพิ่นเนาะ อันนี้บาดกันพี่ปอบมันว่านี่ ต้นไม้เพิ่นแปลงใหม่เลยคักเนาะบาดนี้ ก็โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องคลิปนี้เฮากับบ่มีหยังหลายถ่ายดินกับน้องบิวดี้และก็มาเจอกันอยู่เพื่อนป้าบุญเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวใบเฟิร์นเนาะ ที่บ่กดข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ